สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนค่ะเช้าบ่ายวันที่ 8 เมษายน 2568 นะคะ FC ค่ะวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะแยกรอบเช้าและบ่ายส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 7 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 7 นะคะใจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 รอบเช้ามา 5 1 0 6 3 เด่นมา 0 ทุกคนจะจับคู่หลุดนะคะทุกคนขา 10 ของนิวีมาเข้าจีนพี่น้องเอ้ยหลุดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุด 2 กับ 7 หลุดนะคะรอบบ่ายให้ 6 และ 5 มา 4 5 0 2 3 เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 5005 เลขเด่นประจำวันมาเลข 2 นะคะเลข 7 หลุดเนาะรอบบ่ายเอามาลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 8 ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านพี่น้องสำหรับวันที่ 8 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 4 และ 3 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 4 ค่ะ 4 2 2 4 4 8 8 4 4 5 5 4 4 0 0 4 4 6 6 4 4 1 1 4 3 ค่ะ 3 4 4 3 3 3 3 2 2 3 3 8 8 3 3 1 1 3 3 0 0 3 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะทุกท่านค่ะ 3 4 4 3 3 3 3 5 5 3 3 0 0 3 3 8 8 3 3 7 7 3 2 ค่ะ 2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 0 0 2 2 7 7 2 2 8 8 2 ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 4 3 3 2 วันนี้เลข 3 เบิ้ลทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลวันนี้ 3 เบิ้ลตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 4 3 3 2 4 2 2 4 3 4 4 3 3 3 3 2 2 3 3 กับ 2 รอบบ่าย 3 4 4 3 3 3 2 3 3 2 2 4 4 2 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารนะคะ FC ขาอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ FC ขาเด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ4และ3ทุกคนจะพูดผิด เลขเด่นประจำวัน3และ8เป็น 4 3 3 4 4 8 8 4ติดคู่ตัวเด่น3 4 4 3 4 3 3 4 3ค่ะ3 3 3 8ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่น3 3 3กับ2ก็3 3 3 8ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นติดเลขเบิ้ลประจำวัน3 3นะคะ2ค่ะ2 3 3 2 2 8 8 2ติดคู่ตัวเด่น2 3 3 2นะคะทุกคนคะ เป็นจึงใดพี่น้องมีคู่ใดมักใดชอบบ่ค่ะมักก็ตามต่อได้ยาวๆเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ FC ขา สำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้นะคะก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกมือนะคะทุกคนถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้แต่ชอบตัวเด่น ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 8 เมษายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ